ดูครับ ประลองฝีมือกันครับ ระหว่างสายชนน้อยกับสายชนใหญ่ครับ <coughs> นี่ครับพ่อนอนอยู่ครับ แม่นอนอยู่แม่จ้องอยู่ครับ แม่สายชนน้อยจ้อง เป็นกรรมการครับสองฝั่งครับ ระหว่าง สายชนน้อยกับสายชนใหญ่ นะครับ แม่สายชนใหญ่ก็อยู่นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับสายชนใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้วสายชนใหญ่นะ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 หยอกหยอกหยอก สายชนใหญ่ครับสายชนใหญ่ นะครับ นี่ก็สายชนน้อยครับ นะครับ นี่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นของกำลังใจให้กับสายชนน้อยกับสายชนใหญ่ นี่นะครับนี่สายหางดอกเด็ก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  นะครับนั่นนั่นนั่นอยากเล่นกับพี่ครับ อยากเล่นกับพี่ครับ <coughs> นี่นะครับ จ้องเลยจ้องเลย ไปทำงานกันเด้อ เด้อ ไปทำงานก่อน นี่ครับสุดหล่อครับสุดหล่อ แม่ใส่ส้นน้อยครับแม่ใส่ส้นใหญ่ ใส่ส้นใหญ่กับใส่ส้นน้อยนี่ครับมันจะหยอกกันทุกเช้าเลยครับ หยอกเล่นกันทุกเช้าเลยครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ดูความน่ารักครับ ความน่ารักความแสนซน นี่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 ตั้งเลย ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เลย นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ